เมื่อวานนี้ครับ ฟรียูธหรือเยาวชนปลดแอก ชุมนุมกันโดยสงบและปราศจากอาวุธที่อนุสาวรีย์ประชาธิปไตย คนเนืองแน่นนะครับ คนสุดสายหูลูกหูลูกตา หลายพันคนเลยทีเดียวครับ แน่นขนาด ต้องขอชื่นชมจิตใจที่กล้าต่อสู้กล้าเสียสละ ของเยาวชนคนหนุ่มสาวคนรุ่นใหม่ ที่ได้ออกมาแสดงพลังถึงการที่ประเทศชาติมีภาวะที่ไม่สามารถที่จะทนได้ต่อไป ครับเป็นการแสดงออกที่น่าชื่นชมจริงๆในภาวะที่มีพระราชกำหนดฉุกเฉินพรกฉุกเฉิน เยาวชนคนหนุ่มสาวและผู้รักชาติรักประชาธิปไตยไม่ได้เกรงกลัวครับ ไปพูดไปจาไปแสดงไปชี้จุดว่ารัฐบาลชุดนี้เดินต่อไปไม่ไหวแล้ว ผมให้กำลังใจนะครับให้กำลังใจสู้ๆครับสู้ต่อไป ข้อเรียกร้องของฟรียูธหรือเยาวชนปลดแอกที่อนุสาวรีย์ประชาธิปไตยสรุปได้3ข้อครับ3ข้อ 1. หยุดคุกคามประชาชน 2. ยุบสภา 3. ร่างรัฐธรรมนูญฉบับใหม่ขึ้นมาหยุดคุกคามประชาชนครับหยุดจับกุมคุมขังเพราะประชาชนมีสิทธิชุมนุมตามสิทธิของประชาชนตามรัฐธรรมนูญบัญญัติรับรองไว้ในการชุมนุมโดยสงบและปราศจากอาวุธเจ้าหน้าที่ตำรวจอย่าบ้าจี้นะครับคุณอย่าบ้าจี้เหตุการณ์หลายเหตุการณ์ในอดีตเจ้าหน้าที่บ้านเมืองก็จับกุมคุมขังคนที่เรียกร้องในการชุมนุมแต่ละคราวตั้งข้อหานำกระบวนการกฎหมายมาปิดปากอย่าให้เกิดขึ้นอย่างนั้นนะครับผมฟังผมดูแล้วผมสังเกตแล้วจากการปราศัยของทุกคนที่ขึ้นปราศัยเขาก็มีจิตใจอยากจะให้ชาติบ้านเมืองให้ทุกเรื่องมันจบที่รุ่นของเขาไม่ใช่ไปเป็นมรดกให้แก่คนรุ่นต่อไปรุ่น 14 ตุลาคม 2516 รุ่น 6 ตุลา 2519 นักศึกษารุ่นพฤษภาปี 2535 นักศึกษาประชาชนสมัยพฤษภาปี 2552-53 จนมาถึงปัจจุบันครับนักศึกษาเยาวชนคนหนุ่มสาวรุ่น 2563 ทุกรุ่นอยากให้จบที่รุ่นของเขาในปัญหาข้างค้างของประเทศไทยเผด็จการก็ต้องจบลงในรุ่น 63 2563 นี้แปลความไว้อย่างนั้นครับ ให้กำลังใจนะครับให้กำลังใจ หยุดคุกคามประชาชน อย่าตั้งข้อหาผมดูแล้วแม่เจ้าหน้าที่ตำรวจทำน่าเกลียดครับเอา รถเครื่องขยายเสียงมาเปิดรบกวน แหมมันเกินไปนะ เจ้าหน้าที่ตำรวจเขาชุมนุมนี่ก็เพื่อพวกคุณนั่นแหละ ตำรวจถามจริงๆครับใหญ่โตอะไรมากมายทหารก็มาแทรกแซงพวกคุณอยู่ดีนั่นแหละในการแต่งตั้งโยกย้ายต่างๆหรือจริงไม่จริง ลูกหลานก็เสียสละมาชุมนุมเพื่อให้ชาติบ้านเมืองเดินต่อไปได้คุณต้อง ไปทบทวนในการที่จะเจรจาหรือในการสนับสนุนหรือทำอะไรแก่นักศึกษาประชาชนด้วยความละมุนละม่อมละมุนละไมนะครับไม่ใช่ใช้กำลังการเปิดเสียงกบเนี่ยก็คือใช้กำลังนั่นแหละครับที่เหนือกว่า แต่นักศึกษาประชาชนเขาก็ไม่ได้กลัวครับ อย่าคุกคามประชาชน สองการยุบสภา ก็แน่นอนที่สุดครับเป็นเหตุหนึ่งในการที่จะต้องยุติ เหตุที่จะยุติ ประยุทธ์จันทร์โอชาได้ทางหนึ่งก็คือต้องมีการยุบสภาเมื่อยุบสภาแล้วก็ไปไม่ได้ครับฝ่ายบริหารก็ไม่สามารถที่จะบริหารราชการแผ่นดินได้เต็ม 100% เต็มสูบ ส่วนข้อเรียกร้องข้อที่3คือให้ร่างรัฐธรรมนูญฉบับใหม่โดยมีสมาชิกสภาร่างรัฐธรรมนูญซึ่งประชาชนเลือกตั้งมาร่างรัฐธรรมนูญกันใหม่กำหนดกติกากันใหม่ เดี๋ยวนี้แม้สภาผู้แทนราษฎรจะมีคณะกรรมาธิการวิสามัญเพื่อศึกษาวิธีแก้ไขรัฐธรรมนูญก็ไม่ได้มีประโยชน์ไม่ได้มีการเคลื่อนไหวไม่มีทางที่จะไปแก้ไขกฎหมายรัฐธรรมนูญได้เลยครับ โดยส่วนตัวของผมผมเห็นว่าจากภายนอกครับ outside in ครับเข้ามาถึงจะแก้ไขกฎหมายรัฐธรรมนูญฉบับนี้ได้ กฎหมายรัฐธรรมนูญฉบับนี้เป็นกฎหมายรัฐธรรมนูญที่แย่ที่สุด เลวที่สุดครับนับตั้งแต่มี ประเทศไทยปกครองโดยระบอบประชาธิปไตยอันมีกฎหมายรัฐธรรมนูญ ในการเป็นกฎหมายแม่บทในการปกครองประเทศจำเป็นต้องการมีการแก้ไขอย่างโดยด่วนครับยกตัวอย่างสว250 คนเนี่ยครับ มาจากการแต่งตั้งลากตั้งของประยุทธ์จันทร์โอชาอย่างเดียวก็ไปไม่ได้แล้วครับสวที่ไหนครับมาเลือกนายกรัฐมนตรีนี่คือเป็นสะพานสืบทอดการสืบทอดอำนาจของฝ่ายรัฐประหารโดยแท้ ผมเห็นด้วยครับในการร่างรัฐธรรมนูญฉบับใหม่โดยมีสสร แต่ละจังหวัดเลือกตั้งกันมาร่างรัฐธรรมนูญครับ เห็นด้วยว่า ข้อเรียกร้องข้อที่3เป็นสิ่งจำเป็นเป็นสิ่งที่พี่น้องประชาชนจะต้องร่วมไม้ร่วมมือจับมือกันให้มั่นครับถึงจะได้มีการร่างรัฐธรรมนูญกันได้ ถึงจะกำจัดพวกที่เป็นเผด็จการพวกที่เป็นรัฐประหารออกไปจากแวดวงการบ้านการเมืองได้ครับ ผมเห็นด้วยนะครับ ขอให้ ข้อคิดแง่คิดแก่ฝ่ายบ้านเมืองฝ่ายสภาความมั่นคงนะครับ คำก็มั่นคงสองคำก็มั่นคง อย่าไปทำอะไรกับนักศึกษานะครับ คุณเคยศึกษาบทเรียนไหม13 กบฏสมัย 14 ตุลาคม 2516 จับ 13 กบฏ 13 นักศึกษา 13 คนเข้าไปจับไขแสงสุขใสเข้าไปเป็น 13 คนจึงเรียกว่า 13 กบฏ ตอนแรกจะไม่ปล่อยครับตั้งข้อหาร้ายแรงจริงๆพอนักศึกษาออกมาชุมนุมครับก็ต้องปล่อยออกมาทั้ง 13 คนนั้นอย่าให้เรื่องของนักศึกษาที่ชุมนุมที่อนุสาวรีย์เมื่อวานนี้ เป็นเหมือนปี 2516 นะครับ ผมจึงขอส่งความปรารถนาดีและขอคารวะครับ จิตใจที่ต่อสู้ ไม่เกรงกลัวกล้าหาญเสียสละของทุกคนที่ไปร่วมชุมนุมที่อนุสาวรีย์ประชาธิปไตยครับสู้สู้สู้ไปด้วยกันครับขอบคุณครับสวัสดีครับ ผมขอเตือนไปยังฝ่ายรัฐบาลนะครับอย่าใช้ความรุนแรง อะไรกับนิสิตนักศึกษาเพราะว่านิสิตนักศึกษาคือผ้าขาวในการที่อยากจะเสนอสะท้อนปัญหาให้แก่สังคม เพราะรัฐธรรมนูญฉบับนี้ครับรัฐธรรมนูญฉบับนี้นะครับฉบับ 2560 ในหมวดว่าด้วย สิทธิเสรีภาพของปวงชนชาวไทยนี่นะครับ สิทธิและเสรีภาพของปวงชนชาวไทยหมวดที่ 3 ในมาตรา 44 นะครับมาตรา 44 ได้เขียนอย่างชัดเจนบัญญัติชัดเจนไว้ว่า บุคคลย่อมมีเสรีภาพในการชุมนุม โดยสงบและปราศจากอาวุธครับเสรีภาพในการชุมนุมนะครับเสรีภาพในการแสดงออก ก็ในมาตราที่ 44 เสรีภาพในการแสดงความคิดเห็นการพูดการเขียนการพิมพ์การโฆษณาการสื่อความหมายโดยวิธีอื่น ก็สามารถชุมนุมได้แต่เดี๋ยวนี้ผู้บังคับการตำรวจนครบาลหรือน.1 ก็ออกมาเชิงขู่ว่าอย่าทำผิดพรกฉุกเฉินนะ เห็นไหมล่ะครับ ที่แท้แล้วพรกฉุกเฉินเนี่ยไม่ได้ออกมาเพื่อป้องกันโควิด -19 ครับ เพื่อมาจำกัดสิทธิ์ คนที่เห็นต่างกับรัฐบาลอย่างแน่นอนพรกฉุกเฉินนี่ทุกมุมเมืองเขาต้องการให้ยกเลิกแล้วครับมีแต่รัฐบาลชุดนี้เท่านั้นแหละอ้างความจำเป็นเพื่อความมั่นคง ความมั่นคงของท่านพิสูจน์แล้วว่าวันนี้แหละครับจะแปรสภาพพรกฉุกเฉินที่ต่อต้านไวรัสโควิด -19 มาเพื่อควบคุมจับกุม นักเรียนนักศึกษาประชาชนที่เคลื่อนไหวทางประชาธิปไตยเป็นพรกฉุกเฉิน ป้องกันกำจัด คนที่เคลื่อนไหวประชาธิปไตยไปได้ไปซะอย่างนั้นครับ ยกเลิกนะครับ เขาชุมนุมเสร็จเขาพูดเสร็จเขาปราศัยเสร็จมันก็เขาก็กลับบ้านแค่นั้นเองเพื่อต้องการแสดงออกว่ารัฐบาลชุดนี้เนี่ยมันไปไม่ไหวแล้ว เขาอาจจะเรียกร้องให้คุณลาออกเรียกร้องให้คุณยุบสภา เรียกร้องอะไรก็ฟังความคิดเห็นของเขานะครับ ตำรวจทหารทั้งหลายโปรดใช้ วิจารณญาณในการที่จะเจรจากับม็อบ หรือเจรจากับลูกหลานของเราอย่าใช้ความรุนแรงนะครับน้ำพึ่งหยดเดียวนะผมขอเตือนนะครับผมขอเตือนนะครับรายการคุยกับอดิศรก็ไม่ได้เชิญชวนให้ท่านไปชุมนุมนะครับใครว่างก็ไปนะครับใครว่างก็ไปเพราะไปยืดเส้นยืดสาย <laughs> ไม่ได้เอ็กซ์ไซส์เรื่องนี้มานานแล้วครับอันนี้นะ <laughs> ไม่ใช่ว่าอดิศร เชิญชวนนะครับเดี๋ยวจะมาตั้งข้อหาพรกละเมิดอะไรกันอีกวุ่นวาย เป็นสิทธิเสรีภาพในการชุมนุมปราศจากอาวุธโดยความสงบไม่มีปัญหารัฐธรรมนูญบัญญัติรองรับไว้แล้วครับ ประเด็นสุดท้ายครับแม่ผม อ่านข่าวแล้วมันยิ่งกว่าแย่งชามข้าวนะครับอันนี้มันหมาแย่งกินขี้เลยครับโทษนะครับ แย่งตำแหน่งกันครับ <laughs> ในพรรคพลังประชารัฐ ออกมาข่มขู่เลยนะเลขาธิการพรรคพลังประชารัฐนะ รัฐมนตรีว่าการกระทรวงพลังงานจะเป็นใครไม่ได้นอกจากสุริยะจึงรุ่งเรืองกิจ เดี๋ยวนี้เป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงอุตสาหกรรมครับผมถามหน่อย กระทรวงพลังงานมันมีอะไร นักหนาที่สุริยะอยากจะเป็นเนี่ยอยากจะเป็นจะตาย แม่แย่งกันแบบแย่งชามข้าวแย่งยิ่งกว่าหมาไม่ใช่กับยิ่งกว่าสุนัขแย่งกินขี้ มันไม่ตอบโจทย์พี่น้องประชาชนครับคุณแย่งดีชิงดีชิงเด่นครับ ในสถานการณ์โควิด -19 เนี่ยคุณยังมีหน้ามาแย่งตำแหน่งหน้าที่นะครับแม่ ตอนหาเสียงว่าผมไม่ยอมผมไม่รับตำแหน่งใดๆคุณสุริยะบอกนะครับส่วนตัวรู้จักกันดีนะรู้จักกันดีรู้จักกันดีมากด้วย แต่มาคราวนี้โอ้โหรัฐมนตรีว่าการพลังงานจะเป็นใครไม่ได้เอาคนนอกมาไม่ได้ต้องเอาคนในของพลังประชารัฐ <laughs> โอ้ยพลังงานเนี่ยมันจะถอนทุนหรือเปล่าถอนยังไง ผมจะจับตามองนะครับพลังประชารัฐเกรงใจประชาชนหน่อยนะการเลือกตั้งสมุทรปราการเนี่ยก็ ท่านครับแย่งชามข้าวแย่งขี้กันกินอย่างนี้เนี่ยมันสมควรจะเลือกพลังประชารัฐหรือเปล่าก็วิจารณญาณเองนะครับผมก็ไม่ได้ว่าอย่าสร้างความเบื่อหน่ายให้เกิดขึ้นกับการเมืองเลยครับ ประยุทธ์จันทร์โอชาเนี่ยนี่ไปอยู่ที่ไหนแล้วครับคุณจะเอาใครคุณเป็นนักรัฐประหารมาอยู่กับนักการเมืองที่แสวงหาผลประโยชน์อย่างนี้เนี่ยประเทศชาติจะไม่ชิบหายแล้วครับ นี่เราจะเป็นส่วนหนึ่งของคำปราศัยของนักศึกษาวันนี้ที่อนุสาวรีย์ประชาธิปไตย ถ้าไม่ติดขัดอะไรนะครับเสร็จจากงานศพคุณพ่อสำเนาใสเกลือ ผมอาจจะไปอยู่ใน อนุสาวรีย์ประชาธิปไตยครับเจอกันนะครับ ใครทนไม่ได้พบกันครับขอบคุณครับสวัสดีครับ